เอาเฟสแคนครับเขาด้านขวาของปีกาโดครับผมเป็นตำแหน่งกลางวงในเฟสที่สองครับ
เปเปอร์เอ้า
โอ้จะล่วงเอานะครับเหลือยี่สิบ
จะหลุด เมสิกจะเคาะมาคมมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่คงไม่เท่ากอไผ่นะเมื่อกี้นี้
จริงครับเก่งสุดแล้วเฮ้ยแปลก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 
ตรงนี้ใกล้มากพี่ดิโอนิกกับทีมสีม่วงคือ อินฟินหรือเปล่า
ใช่ฮะที่จะจอดแล้วเรียบร้อยฮะดูซี่เปิดมินไปก่อน
จากไหนวะน่าหนูซี่
ไม่รู้ครับ
หนูซี่จากไหนวะ
เขาเขาไหนเอ่ยแล้วอิตาลีได้เปิดรถเฟียสได้แล้วมาข้างบ้านนี่เอง
อะไรครับ Vintorez เก็บรถเฟลจากเกมไปตรงนี้โดนชาร์จมาโอ้ชาร์จมาจนจนได้ครับผมคอซันนี่เก็บเจฟอีกหนึ่งคนแล้วลาซิโอตัดมินออกจากเกมไปโอนิกงานเข้าโดนลุมทั้งเมจิและอินฟินิตี้ครับ
โอ้ยสิ่งที่ผมเจอไปนะดูเลยนะถ้าดูฟ้าเดินดักแล้ว
เรียบ
เบ้โอ้โห
ทามมิ่ง
โอ้แล้วทางฝั่งไดฮาร์ดครับแจมเจออกมาสุดท้ายซีสกายต้องหนีแล้วฮะอยู่ไม่ได้ครับ
ใช่ครับแล้วชเวไปไปตัดน้องออนร้อยยี่สิบสี่เหมือนกันนะปอนซ่าน่ารักโดนน็อกจาก Vintorez แล้วเมล่าเก็บเซมเบ้จากเกมไป Vintorez ได้คิวมาเป็นปอนซ่าน่ารักส่วนชเวฟได้คิวมาเป็น
หนีหมดเลย
เอ็ม ไอ ที เอส จบสิบหกครับ เฮ้ย เอ็ม ไอ ที เอส
โอ้
หมดเหรอ
หมดครับ
ไม่ใช่โอนิกเหรอ
อันนี้เหลือหนึ่งคือซีสกาย ซีสกายกันหนีทัน
แบบนี้มีโอกาสโดนเฟสแคนแซงนะ เอ็ม ไอ ที เอส
จริง โอ้เดี๋ยวเซอร์บอยปีนโบตัดมาเอเเก็บป๊อปออกเกมไปว่ามุดหายอีกหนึ่งผู้ชมมาป๊อปออกเกมไปแล้วเรียบร้อยไอเกต โอ้ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกไม่ออกผู้ชมฮะไอเกตสุดท้ายแล้วดูซี่ก็เปิดเปิดน็อกเมจิกซีแซกได้อาร์ถ้ามีแจมเหมือนกันครับอินฟินิตี้กับเมจิกมีสปอร์ต
ใช่ครับผมนูซี่สเปรย์คูณสามมาหวังจะล่าออกจากเกมให้ได้แล้วเป็นไอมาไฟครับผมส่งเลเวนคอจากเกมไปเลยไม่มีคิวฟีดน็อกดาวน์ขึ้นมาด้วยซ้ำเลยครับ
โอ้แล้วเดินต่อครับได้ครับได้ได้เลยครับดูซี่ไปแล้วฮะอุ้ย
เฮ้ยดูดัน
แกเล่นดุดุแบบดุเกินแบบไม่มีเหตุผลนะจริง
เฮ้ย คือต้องการแต้มคิวหรือเปล่าแบบนี้ท่านผู้ชม
หรือเล่นเอาความมั่นใจตอนนี้อะเอาจริง
มีโอกาสเป็นแบบนั้นพี่ดิวแล้วคูณสามสเปรย์แล้วคำดีแม่หลบทันเลยครับ
โอ้โหอยู่กลางประตูแล้วขึ้นสโคปมาหลังบ้านตรงนี้ยังไงดีแล้วจั่วจั่วไปครับดีก่อนจำคำดี
โอ้โห
แล้วไอเกตเปิดซีแซคครับไอเกตสามซีแซคออกเกมไป
คือออกมาไม่ได้เต็มตัวก็คำดีโดนกดมาจากอินฟินิตี้โอ้และนูซี่ยังเล่นคนเดียวอยู่แยกมาโลแกนขึ้นตะขบคูณหกสเปรย์ตัวบนหลังคาไอเกตหลบไปก่อนแล้วเวลมอสไปได้เอ็กซี่มาเอ็กซี่น็อกครั้งที่สามแล้วท่านผู้ชมครับ
โอ้โหตัวที่เปื่อยผู้ชมครับบอกเลยว่าตรงนี้ยุ่ยหมดแล้วฮะผู้ชมเหลวแล้วตัดมากันแล้วนี่ดันเข้ามาได้ได้บ้านได้บ้านแล้วอาร์มจนครับเก็บซีแซคคุณออกเกมเพิ่มพูดจบสิบห้า
ใช่ครับเหลือที่สี่ทีมแล้วก็ทันนี่เผาลอซิโอล่วงไปอีกหนึ่งนายโอ้แล้วเข้ามาซ้ำออกจากเกมสามคิวแล้วการเดิน aggressive ของเขานี่ทำได้ดีจริงๆนะอินฟินิตี้แล้วติดไฟตัวเองถามจริงก็ที่
ไฟ ติดไฟก็ไม่กลัวไม่เคยกลัวครับผมไฟมันร้อนเท่าไหร่ โอ้โหแล้วดูสิครับไปเราไอเกตแล้วขึ้นมาโล่งๆมีล่ามีล่ากับเซอร์บอยแล้วมีล่าคู่จะสวนก็จะลากลากเรียบร้อยครับใจร้อนไปนิดนึง
เมล่าวิ่งโล่งๆแบบนี้ถือว่าประมาทจัดเลยนะผู้ชมกันแล้วคำดีระเบิดเก็บได้ฮะเอาจากเกมไปไม่จริงเหลือคนเดียวแต่ได้มาทั้งหมดสี่คิวรวมครับ โอ้โห
โอ้ยจริงๆจะเปิดโหมดครับ switch on โหมดนะ
สวิตออนหมดค่าทำหน้ากระดก
ครับผม
เห็นดีเห็นงามทำไมกล้าประจบ
อุ้ย แหมคนเคาะนิ้วตามเลยเมื่อกี้นะแหมถอดเสียงเดี๋ยวจบเพลงไหม
หนูซีเข้ามาติดบ้านทั้งโบสถ์แล้วก็บ้านของเมจิครับผมต้องเลือกสักทางครับไม่งั้นถ้าเลือกสองทางเนี่ยอาจจะโดนเก็บได้ครับ
อุ้ย คุณน็อตทิวเห็นครับอู้เสียดายบ้านข้างไม่มีหน้าต่างข้างนะเอาจริง
อืม
คือถ้ามีรูตรงนี้ให้สองผมบอกเลยนะน็อตทิวนี่บอกเลยว่าแบบ
น็อตทิว จั่วยับ
โอ้โหจั่วแบบ แบบ ก้าวหลังอะขนาดนั้นอะ
ก้าวหลังสามเด้งนะเนี่ยสามคนพอดี
จริงครับ
ขึ้นไปยัสเซอร์บอยแล้วไม่รอดเมจิกออกสิบสี่ครับมีสี่คิว
เงียบ ปัญหาคือจังหวะออกครับผมจะโดนน็อตทิวจั่วหรือเปล่าบนหลังคาโบสถ์ผู้ชมฮะ
อืม
เฮ้ยกับคุมข้างกับปีนหลังคาโบสถ์ไปแล้วผู้ชมฮะ
<laughs>
จับมันรอหรือยังไง
แต่ถ้านูซี่ปีนออกหน้าต่างฝั่งนี้อาจจะโดนยิงฟรีได้นะครับ
โดนแน่ ลองดูเขาว่านูซี่จะรีเฟกวัยรุ่นหรือเปล่า เนี่ยส่งตรงจากสตูลผู้ชมฮะ
เพนคิลเลอร์ เขาเป็นเด็กสตูลเหรอ
ใช่ครับ
อืม
มั่ว
มั่วจริงเหรอ
ไม่ไม่สตูลมั้งค่าที่จำได้นะ
<laughs> เหลือเชื่อนะคุณอะ นูซี่ครับขามั่วบ้านงาน
ข่าวมั่วปะ ครับผมหนูซี่
อะไรวะเนี่ย
แหมน้ำหมด เอ็มเอ็มครับพาวเวอร์
เสียแล้วเป็นคอไปอีกแล้วครับ
ทุกเกมนะเลยพอ
ทุกเกมเลยเป็นคอออกคนแรกตอกบัตรประจำพาวเวอร์ตอนนี้ ขึ้นตะกบพูดออกมาลากบอลโลใส่อาร์คิวหลบเนินทันข้างบนสองคนจะช่วยยังไงดีต้องดูกันก่อนครับ แต่นัททิวมุมนี้ยังไม่จบอินฟินอินฟินจะออกอยู่แล้วไปเรียกทักทายเขาคืนมาครับกลับคืนมา ออกไหมอินฟินออกครับพี่ดิว และเอาจนได้ครับเวฟเอ็กซ์ครับกระเนตเก็บลัสนายน็อกดาวน์ก่อนจัดใจเลยไหมครับ
แล้วนี่ครับเขาถอยแล้วไปยิงเรื่อยแต่ก็โดนนะจริง นี่ยั่วมือแล้วชเวฟก็ไปเปิดน้องทางฝั่งตัวซีซ่าอีกหนึ่ง โอ
โอ้ซี้ซ่า
น้องแคนนอนแล้วนี่ <laughs> แล้วลากตามมาเนาะจิกโลแกแล้ว อุ้ยตกรถพอดีจังหวะลงทำไมครับนี่เพื่อน เหมือนกูเคลงรถระเบิดเมื่อกี้นะ
เออชุบได้นะครับมุมนี้ซ้ำไม่ได้สำหรับสามสี่
เนาะจิกโล แล้ว สามสี่ก็ยั่วมือเลยกันเลยมีเขาไปเปิดน็อกจัดดูอีกอาร์คิวหมดเลยไหม เรียบร้อยฮะสุดท้ายเป็นนายน้อยหรือเปล่าที่โดนไปเรียบร้อยฮะเอ็มเอ็ม
นายเนาะ คนสุดท้ายเป็นนายน้อยแต่คนแรกที่โดนเปิดเนี่ยเป็นลัสนายแต่คนแรกที่ตายออกไปก่อนนะคือซีซ่าท่านผู้ชมครับ
ไม่ว่าใครนักก่อนก็ตามนักซีซ่าไปก่อนผู้ชมฮะ
คืนตะกบมาไปก่อนทำงานเข้าเลยครับโล่งจัดเลยมีรถกำบังอยู่ไอโอ้แล้วเอียงซ้ายเอียงซ้ายแม่ยายรัก
โอ้ อุ้ย เอียงซ้าย อืมปกติคุณเอียงไหน
เอียงตรงมาเลย
คุณตรงมาเลยเหรอ
ตรงมาเลยฮะมาตรฐาน
ครับผม
อะไรวะนะ
ว่า
เขาอย่าหยอดเอ้า
เอ้า
ลืมเปลี่ยน
ลืมปรับปุ่มหรือเปล่าเอเดเดไทยก็หยอดปุ่มนี้ก็ทอดไกลเกินแม่งก็ทอดไปไทยนี่เลยเมื่อกี้นะ
<laughs> แม่คุณนี่นะผมชอบแล้วเป็น จี แซด นะไปตัดซีเนียร์จนได้โอ้โหโมดิชั่นไม่สวยเท่าไหร่ครับเบคอนทาวน์แล้วเก็บงานเลยท่านผู้ชม
โอ้แล้วเอเอดันใส่ดีทูอีครับจะข้ามไปเล่นห้องน้ำไหมแล้วดูอ้าวฮะเต็มเต็มแล้วมุมข้ามเปิดมาแฟนครับเอาจนไปเปิดน้องดีทูอีได้หนึ่งรอบผู้ชมมาแล้วดู โอ้เบคอนผู้ชมฮะ
ฮัลโหลใหญ่นงแล้วครับเบคอนไทม์แล้วเก็บไปอีกหนึ่งคนนะสำหรับแฟดเป็นสี่คิวรวมครับ
โอ้ หมูทำอะไรก็อร่อยครับจะไปข้าวมันไก่
แล้วมันทำมันหมูหรือเปล่าแล้วตัดทางด้าน เอ็น ซี ทู ได้แล้วเก็บ เอ็น ซี ทู จากเกมตรงนี้ไอยังอยู่ครับผมเนินด้านหน้าของแฟดอาร์มโจนจะเลือกไปปิดหรือว่าจะกลับมาเล่นกับเพื่อนก่อนนะดูจากทรงปั๊มเลือดก่อนครับ
โจร ผู้ก็ใช้เกาะคุ้มจริงๆผู้ชมฮะ
อืม
พันแผลขึ้นมาเล่นต่ออาร์มโจรสายมีแล้วจะเอาด้านหน้ากันแล้วไอ้อุ้มนี้แล้วจีแซดก็ไปเปิดซาเวจจากเอฟ จากฟอร์ที่สตาร์กีล่าใช่ไหมเกือบเหมือนกันเถิดแล้วดูทิมเลยเฮ้ย
ระเบิดลูกนี้หยอดหาไอซ์แล้วจีแซดเก็บซาเวตออกจากเกมไปก่อนไอซ์ตัดเฟียสทอยได้จังหวะมาชาร์จอาร์มโจนแฟดยังเรียบร้อยครับผมอาร์มโจนระเบิดเก็บเบคอนไทม์จบสิบสองไปแล้วครับ
โอ้โหแล้วบาก้าเก็บไฟเอาเกมไปเอเอครับไปนองเวบอลได้แล้วบูชาร์กสไนมาคอนคอนเซปต์ได้มุมนี้เอาละฮะ
โอ้ลายเซ็นเลยครับบูชาใช้ เอ็ม สองสี่ เมื่อสักครู่นี้เป่าหัวคอนเซ็ปต์ไป มุมไกลฝั่งของอิทูนายก็เหลือแค่สามคนครับผมแต่ว่ามีทั้งหมดแล้วสาม kill ในเกมนี้ phase ที่สี่ blue zone บีบมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและเป็นทางด้านของคำดีอีกครั้งหนึ่งครับผมส่งปราก้าน็อกดาวน์ลงไปแต่ดูเหมือนว่าจะมีตัวคานบังอยู่นะครับ
ต้องครับอาจจะเป็นการยิงตอดยิงแซวแล้วก็ตัดภาพมาจีแซด โอเคแอบอยู่ในโรงรถแตกตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงแล้วดูพีขวามา ตัดภาพมาเอเอเอครับรอจังหวะทิมใส่แฟดหรือเปล่าต้องรอดูเหมือนกันครับอยู่ในวงทั้งคู่ครับ มันจะเป็นต้องรีบร้อนอะไร ครับ บรรยากาศครับกลับมาตึงเหมือนเดิมครับเป็นการแคมปิ้งและส่วนใหญ่ตอนนี้นะ
ใช่ครับผม
โอ้ต้องรอมูทีในเฟสห้าบอกเลยว่ามีหนึ่งทีมแน่แล้วเวลมอส โอ้โหจังหวะโผล่วนเนินแล้วดูครับติดสุดกันมา
เอาละผู้ชมครับมาดูกัน เอเอเอครับ ยังไงสองคิวไปแล้วครับเดอะมิด ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับ position ตรงนี้ phase ที่สี่ครับผมต้องรอวงอัปเดตแล้วโยกไปครึ่งหลอดครับผมโดน grenade ปามาครับ
โอ้พามาที่ปาตานะ
เฮ้ยแล้วมันมีอะไรนะโอ้โหบทสวยแล้ววงดีเข้าหาตรงกลางที่ไม่มีใครอยู่เลยครับแฟลชยังเล่นได้อยู่ใน position ตรงนี้รวมถึงเฟสแคนด้วย
โอ้โห เฟสแกนสามซีและสามซีต้องรับนะฮะรับอินฟินเขาโจทย์เก่า
ยังไงดีฮะการ move และพื้นที่เล่นตรงกลางในวงพี่ดิวมันคือพื้นที่โล่งนะครับต้องมีรถถึงจะไปเล่นได้มีรถยังเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำตอนนี้เนี่ยต้องรอ
จริงครับ
timing เท่านั้นครับให้ขอบวงปะทะกันก่อน
โอ้โห ลานประหารนะแล้วชเวไปเปิด เอส วาย เอ็กซ์ ได้จังหวะโบพอดี วางโจรมุมขวาเมื่อกี้ฟรีไหมเพื่อน
เกมนี้แฟดอย่างน้อยต้องมีสักสิบกว่าคะแนนบวกไปได้มาไฟไปเก็บ เอส วาย เอ ออกจากเกมมาคิวซิลมาแล้ว จี แซด เปิดหัว ยี่สิบสี่ ที อาร์ เกมวันอาร์เกมนี้ จี แซด เปิดมือยับยับเลยครับ
จริงฮะ โอ้ถึงเวลาปล่อยของนะ
อืม
โอ เคมีเยอะจริงครับซีซั่นเนี่ย
ยังยังปล่อยออกมาไม่หมดครับตรงนี้
จริงครับผมมีตำรวจเยอะไง คนละของกันนะ
บลาของครับผมหมายถึงฝีมือ
บากะ
ข้างหลังจะเข้ามาแล้วนะครับเดอะมิถ้ายังช้าอยู่อีทูนายเอ้าแล้วโดน headshot จริงๆนะล็อกโอ้มิต้าแล้วเก็บทเวนตี้โฟร์ทีอาร์ไปอีกหนึ่งคนแล้วเจ้าการได้ล็อกมาครับผมเป็นสอง kill ของ
ดมิดปลดเลยหรือเปล่า
อี ทู ไนน์ แล้วหมดตี้ครับเดอะมิดอีสปอร์ต
โอ้ โหมิสเตอร์ต้าและคำดีครับไปน็อกทางฝั่งกับท่านี่ได้สามสี่ตรงนี้กับอินฟินครับยกสองใส่กันแล้วตัดภาพมาเจ้าการอัดยาตรงนี้อยู่มีทั้งหมดหกคีครับ อี ทู ไนน์
จี แซด ฉีกซ้ายออกมาเล่นแล้วปั๊มน้ำอีกหนึ่งทีเพื่อการเดินเข้าไปทำให้มันไวขึ้นนะผมขึ้นมาค้ำคนหนึ่งแล้วท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนบูชาครับผมตัดคอนเซปต์ได้อีกครั้งนึงโอ้แล้วคราวนี้ไม่ได้เข้าหัวด้วยกิววีจะขึ้นมาเก็บ power ได้ไหมอาร์เมอร์ตัด จี แซด น็อกดาวน์ไปก่อนจังหวะที่จะเข้ามาไดแฟนครับผมแล้วฟูเทนน็อกดาวน์จนได้จากมาตินยิงคอร์สข้างหลังแล้วขึ้นมาสเปนคูณสามโอ้ยังเข้าวงไม่ได้ทั้งคู่ครับผมแล้วข้างในวงรอดักอยู่แล้วมิต้าโดนน็อกจากอาร์เมอร์ไปแล้วดูเจ้าการเก็บออนสล็อตน็อกดาวน์ลงไป
อู้แล้วบุรีทางฝั่งตัวอาร์มโจนครับไปเปิดน้องทางฝั่งตัวอีสกอตจากบาร์เกิดเหมือนกันแล้วมาตินครับโยนสมุกไปก่อน ในมุมด้านข้างทางฝั่งตัวกิวีกับมาตินน็อกอยู่แล้วคอนเซปต์ครับจะชุบ จะเราชุบไหมแล้วดูมุมไกลชเวฟกดอยู่แล้วมาตินต้องย่องตามวงมาแล้วดูพยายามกดให้อยู่แล้วดู ไปยากไปเย็นเหลือเกินไม่มีรถฮะมาติน
โอ้แล้ววงมันติดมาค่อนข้างหนักด้วยครับเจ็บมาก จี แซด ไหลตายไปส่งของอาร์เมอร์และอาร์เมอร์ได้เป็น double kill อี ทู ไนน์ เลยครับผมอาร์เมอร์อาร์เมอร์เก็บ triple kill ส่ง อี ทู ไนน์ จบอันดับที่เก้าแล้วบูชาร์ตัดซีกาเรียลจากเกมโอนิกจบอันดับที่เก้าหรือสิบไม่แหละประมาณนั้นครับ
โอ้บางเกิดอาร์เมอร์จงว่าเอาจัดจัดตัดภาพมากิวีอ้อมออกข้างกิวีจะขึ้นไปตีพาวเวอร์กิวีอ้อมไกลมาแล้วเอทีอาร์ครับเปิดลักเวฟได้อาลาลาบูนี้ไฟลวนไฟลวนแล้วกิวีย่องมาก่อนย่องมาก่อนแล้วมุมด้านหน้าสามกิวีแล้วสายโพโอ้โหแกไปยิงตัวซ้ำตรงนี้ยังไงสุดท้ายหมดเลยฮะ
วอลดัตไปก่อนมีเฟสมาแจมถึงสองคนก่อนแล้วคอนเซ็ปต์ระเบิดเก็บ เอ็ม เอ็ม น้องดาวลงไปมาตินออกจากเกมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมคืนละโขมาบูชาร์กเช็คโอ้ยเขาเคลียร์พาวเวอร์ด้วยเลยหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
อุจังหวะรวบครับหมดเลยหรือเปล่า
หมดเลย
เรียบ โอ้ดูวงใหม่วงใหม่ไปเฟสแคนไปไหนไปตรงกลางฮะ
แต่แบบนี้เฟสแคนจี้ฮะ ผมว่าวอลดัตจบแล้ว
ตลกอะนะ อ๋อนึกว่าตลก
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ไม่ไม่ใช่ตลกฮะโจร
อีอุ้ยได้อยู่นะ
ได้อยู่ปะ เออของจริงอะ
ได้อยู่ครับผม
สมูเลย
หรืออยู่สบู่ไทยอะไร
เฉียบครับผม
ตับนี้ปะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อินกอดโอ้โหแล้วตองแปดเปิดกับทันที่ล้มอีกรอบคุณผู้ชมมาอินฟิน จะข้ามยากครับเดี๋ยวดูด้านล่างครับตั้งค่ายกลอยู่ทางฝั่งด้านล่างครับทีมแฟด
ครับผม
โอ้นี่ฮะแล้วดูเข้ายากเข้าเย็นแล้วมุมไกลมีหนึ่งเป็นทางฝั่งตัวเฟสแคนนู่นเลยฮะ โอ้นี่ซูมฟ้าไม่พักครับตัดปลาออนซันร้อนครับ
เอาละครับ เฮ้ยเฮ้ยบังเกิดเหมือนจะเป็นถ้าเข้า top สามได้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ final ครับ
อืม กอด อิดกอดโยกโยกระวนกลับโยกระวนกลับโยกระวนกลับ อู้แล้วแล้วออกมาก่อนนี่ครับจีบอลเปิดก่อนครับเบียร์มันน็อกไป
โอ้ยตัวบ้านแท้ๆเวลมอแล้วก็ผ่ายไปโดนน็อกจากไอเกตและบาก้าสวนกลับมาอีกก่อนน็อกดาวเช่นเดียวกันแล้ว Vintorez ส่งไอเกตน็อกดาวไปเอารัวๆเฟสแคนเกมนี้ยิงยับยับครับผม และคนที่ยิงยับที่สุดตอนนี้เป็นทางด้านของบูชาร์กนะครับ
อืมตองแปดครับค้ำเนินเพื่อนค้ำเนินอยู่แล้ว
เกมนี้
แล้วอาร์มโจนไหลเข้ามาใกล้อาร์มโจนตองแปดแล้วด้านซ้ายวิ่งหนึ่งคนหนึ่งฝั่งตัวออกแล้วขึ้นมาโอ้ยดันสองตรงนี้มาเรียบร้อยครับหนึ่งคิวทางฝั่งตัวทีมแฟดผู้ชมฮะ
เอาละครับต้องแปะไม่รอดครับผมเป็นศพของแฟดไปเก้าคิวครับผมแฟดแล้วผู้เล่นกันครบสี่ด้วยนะเสียเวลมอนน็อกดาวน์แต่ยังชุบขึ้นมาได้ขึ้นรถแล้วต้องขับเข้าไปในวงซึ่งมีคนอยู่ในวงแล้วประมาณไม่ต่ำกว่าห้าคนครับ
เอ้า ครับแล้วจังหวะออกเมื่อกี้ลืมซ้ายมือมีหนึ่งซ้ายมือขึ้นจั่วไหมซ้ายมือปล่อยไปก่อน แล้วเข้ามาเล่นเนินเนินล่างหาที่ได้แล้วโลแกนไปเปิดน็อกไปวัดได้แล้วขึ้นมากอไผ่ลากลากลากแล้วนอนทันเหมือนกันละฮะ
Vintorez เอาหนึ่งหัวให้กับนูซี่ไปโลแกนได้คิวมาเป็น เอ็ม จี อาร์ ก่อนโลแกนได้เวลมอนมาด้วยครับผมแล้วจีบอลได้บาก้าน็อกดาวน์ลงไปแฟดตุนจัดแล้วก็ท่านนี่น็อกดาวน์เหมือนกันนะผมไปโดนใครมาคิวฟีดขึ้นไหมคิวฟีดไม่ขึ้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันโดนใครมาสโมกโปกขวาขึ้นตะโขบของเอ็มอาร์ไฟยังนอนทันเลยก็ทันนี่ไม่ได้โดนใครครับผมโดนภัยตัวเอง
ก็ตกแล้วก็ดูซี่โดนซ้ำมาแล้วดูอินฟินิตี้แล้วมุมข้างวิจะได้ปาดหนึ่ง อะไรเกตครับหลังต้นไม้นี่ลูกนี้ครับลูกนี้หารคัดเน้นคัดเน้นมาจากสุโขทัยแล้ว ตั้ม แม่ล้นไปนิดนึง
อีกลูก เบ็ดคิว
ดูเหลี่ยมซ้าย โอ้โหเต็มตัวแล้วดูว่าปาไฟสวนมาไอเกต แล้วดูครับก็ตำเนตอยู่แล้วไอเกต โอ้โหไปโดนคำดีครับที่บอกไม่เกี่ยวเลยลูกนี้เลยดูมุมนี้วิทเลส
เรียบอีกหนึ่ง สองลูกสองน็อก
วิทเลสซ้าย
สามคิว
ซ้าย
สามคิว สามคิวครับผมสามคิว Vintorez ท่านผู้ชมครับ
โอ้จังหวะเดินได้แล้วตัวไกลสวนอาร์มโจร ไม่ต้องปั๊มยงปั๊มยาตัดภาพมาตอนนี้เพื่อนน็อกไปหนึ่งแล้วอาร์มโจรน็อกกอไผ่ไม่ได้แล้วต้องนอนก่อนแล้วกันนะ
โอ้สุด อีกคนนึงใครเนียนอยู่นะ ใครเนียนอยู่นะอีกทีมหนึ่ง
จีบอลครับฟอร์นิสตาร์คีร่าครับ
จีบอล และเป็นเกมแรกที่ลากเข้ามาในแรงดีที่สุดนะสำหรับ G Ball
ยิงครับ
หรือว่า Falling Star ครับ ในรอบ final นะผู้ชม
แล้วดูจีบอลแกไปจั่วไม่พักเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ แต่ปัญหาเดินคือยาหมดแล้วขึ้นรถไหลมาด้านหน้ามีเอ็มอาร์ไฟขวา
โอ้กล้าครับ
ขวา ขวาแล้วควันขึ้นแล้วเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกาะทันเหมือนกันละฮะ
มีไหม
มีครับโอ้ครบเซต
มีครับ
เอ็ม โฟร์ ปัญหาคือไม่มียาเลยนะครับ
วงเฟสแคนครับพี่ดิว
โอ้เฟซแคนน่าจะเป็นคนสามคนตรงนี้นะ
อืม
เฟซไม่ยอม
ได้เปรียบสุดครับไม่น่าพลาดนะครับเฟสแคนโอ้ฟอร์นี่ตาไม่มีคิวเลยนะแต่ว่ามี ranking แน่นอนอย่างน้อยครับผมสิบคะแนน
คือจังหวะแฟดไหลลงมาเนี่ยฟอร์นิตาคือจั่วแฟดไม่พักเลยนะ
ครับ คือไม่ยิงปืนเลยนะใช้แฟลชโยนมาจูอย่างเดียว
ใช่ครับ จั่วครับผมจั่วเพิ่มเพราะว่าบอดนั่นเองครับ
โอ้ยใกล้
ใกล้
ต้องได้
ใกล้เกินกว่าจะหยุดหายใจครับ
จีบอลขึ้นมาจีบอลได้เปรียบนะครับ
ดูครับว่าใครลุกก่อน ลุกลุกก่อนเสียรอบวง
ใครลุกก่อน
บาก้าอุ้ยสบาก้านอน เฮ้ยแล้วเห็นไหมแวบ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  อุ้ยไฟเข้าหัวครับทีบอล
เฮ้ย
หัวจะแตกแล้วตัวโอ้โหทีบอลครับ
ไม่ไหว
เรียบร้อยอาร์มโจนจั่วข้างมาสุดท้าย
ต้องเดินนะครับ
ไปยื่นโอกาสให้ทีมแล้วดูเฟสแคนลุมยิงอย่างนี้ล้อมล้อมกินล้อมตีสิบห้าสิบหกคิว
เรียบร้อยครับผม
อ้าวแล้วฮะ
เฟสแคน ไก่ตัวที่สองของเฟสแคนมาแล้วครับ ในวันเดียวด้วยนะ
โอ้ในวันที่วอรัสเองก็ยิงจังหวะลุ่มลุ่มดอนดอนแล้วเฟสแคนนำมาทำดีอย่างนี้ ผมบอกเลยนะทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะ ลุ้นกันในวันที่สามแน่นอน
อืมสิบหกคิว